ร็อบบะนาลาตะญะอันฟีกุลูบินากิลลัลลิลลซีนาอามานูอันนี้ยากที่สุดพี่น้องครับ ร็อบบะนาลาตะญะอันฟีกุลูบินากิลลัลลิลลซีนาอามานูยาอัลลอฮ์ได้โปรดอย่าให้หัวใจของฉันเนี่ยรังเกียจต่อพี่น้องผู้ศรัทธา อันนี้ไงเพราะหัวใจของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั่นก็คือหัวใจเราะห์มัต เมตตา หัวใจของมะห์มูด รอซูลุลลอฮ์ไม่โกรธไอ้นี่คือเขาเรียกว่าเป็นลักษณะเป็นซิฟาตที่ใหญ่ที่สุดในดุนยานี้แม้แต่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ใช้คำว่าอัลเราะห์มาน และอัลเราะห์มานนี่พี่น้องรู้ไหมว่าซิฟาตนี้อยู่ที่ไหนอะ อัลเราะห์มานุอะลัลอารชิสตาวาอ่าอะไรเดีย พี่น้องรู้ไหม ซิฟาตอัลเราะห์มานอันนี้อัลลอฮ์ตะอาลาตั้งโดบนอารัสโด แต่เราไปโลกกันเรื่องว่าอัลลอฮ์อยู่นั่นเข้าใจไหม เราไม่ได้ไล่คุณลักษณะอัลเราะห์มานุอะลัลอารชิสตาวาแสดงว่าโลกนี้เนื้อโลกนี้ปกคลุมด้วยความเมตตาทั้งหมดเลย วะเราะห์มะตีซะบะกัต กอฎอบี ความเมตตาของเราอยู่เหนือความโกรธทั้งหมดเลยโดยเหตุนี้แหละท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมไม่เคยดูอาแฉงใครอ่ะ เราจะเห็นนบีอื่นๆร็อบบีลาตะซัดอ่าร็อบบี เทวบอกนะลาตะซัดกุฟฟาริดัยยารอยาอัลลอฮ์อย่าไปวายมันเลยอ่ะ อินนีดะเอาตุไลลัลวะนะฮารอฉันด่าว่ามันตลอดแต่ไม่เป็นผลอย่าไปวายมันเลยนี่คือใครอ่ะท่านศาสดานุฮ์อะลัยฮิสศอลาตุวัสสลามนบีมูซาอะลัยฮิสศอลาตุวัสสลามดูอาให้อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทำลายฟิรอูนถึงสี่สิบปี นี่เราข้อเสียวันบอกว่าอัลลอฮ์ไม่รักกี่การข้อแล้ว <laughs> มายังฮายาตกันเหนื่อยแล้ว กี่ปีเราก็เราข้อมายังฮายาตอยู่นั่น นี่ที่ยกเรื่องนี้มานี่ไม่ได้หมายความว่ายกมาหลาวว่านบีมูซาอะลัยฮิสศอลาตุวัสสลามมันดูอาแฉงแต่จะบอกถึงระยะเวลาของการอัลลอฮ์ตอบรับดูอานบีมูซาอะลัยฮิสศอลาตุวัสสลามในการที่ทำให้ฟิรอูนต้องย่อยยับก็คือใช้เวลาถึงสี่สิบปี แต่นบีมูซาก็ไม่เคยหยุดดูอา ถึงเราแค่เพียงพออ่านยาซินสี่สิบไม่ได้ผลอ่านแล้วไม่ปานเลยอ่านกี่ครั้งอ่านเมื่อไรอ่านกับก้อย ปฏิเสธเสียเลยทีความสำเร็จมันจะเกิดขึ้นไหมล่ะพี่น้องมันไม่เกิดที่นี่นบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมไม่มีอัลลอฮุมมัฆฟิรลิกอมีฟะอินนะฮุมลายะละมูน วัฆฟิรซัมบีบิมายะกูลูน ยาอัลลอฮ์อภัยให้พวกเขาโดยเถิด ในฐานะที่พวกเขาไม่เข้าใจศาสนา แม้แต่จิบรีลอะลัยฮิสศอลาตุวะสสลามมาลาอิกะฮ์ที่เฝ้าอะไรนะมาลาอิกะฮ์ที่เฝ้าคุณเขาอะ ตอนไปดะวะห์ที่ตออิฟ อัลลอฮฺตะอาลาทดสอบให้พวกกุฟฟาร์ทั้งหลายเนี่ย ขวางก้อนหินใส่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ปัจจุบันนี้ก็ยังมีก้าวอยู่นะขวางจกรถ <laughs> การแต่ขวางเนี่ยใช่ไหมนะนบีนี่แตกหมดเลยขวางในหินนี่คือรุ่มฝังเป็นรอยพี่น้องลองนึกภาพเลยอะ เราเมียขวางได้ขวดนุ่มหรอก <laughs> การโหลกันแล้วขวางได้มอน อืม เวลาลูกโรคก็จะว่าไม่ทำนุ่มหามขวางได้ขวดนุ่ม <laughs> ให้ลูกขวางในหินเป็นรอย เนียนหมด แต่นบีบอกแก่มาลาอิกะฮ์คุณเขาว่าถึงแม้วันนี้เขาจะไม่ได้รับอิสลามที่ฉันทำแต่ฉันหวังว่าลูกหลานของเขาเนี่ยจะรับอิสลาม คำพูดอันนี้พี่น้องไปมักกะทุกคนอยากจะไปตออิฟ แต่บางคนไปยังที่ไปเล่แตงโมหรอก <laughs> ว่าแตงโมเยอะดีเมืองตออิฟเป็นเมืองหุบเขาอ่ะ นะตอนนี้มีมัสยิดอับดุอับบาสมีกูโบเชคดาวุดมากมายตออิฟกลายเป็นมหาวิทยาลัยกลายเป็นสถานที่ฮาฟิซ พี่น้องลองนึกภาพเลยถ้าวันนั้นนบีบอกว่ามาลาอิกะฮ์ ช่วยจัดการกลุ่มเหล่านี้ให้ที่เถอะ วันนี้ไม่มีตออิฟแล้วเนียนหมด อืมพี่น้องเนียนหมดเลยนี่คือหัวใจของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม